ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี สวนลุงล้านทุกท่านนะครับผมอาคมเครือพิมายนะครับ Young Smart Farmer บุรีรัมย์ปีสองห้าหกแปดแล้วก็ผู้จัดการสวนลุงล้านนะครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มา รู้จักกับพุทราสามรสแล้วก็มาเยี่ยมสวนพุทราสามรสของลุงจ่อยนะครับเดี๋ยวจะมาสอบถามข้อมูลว่าลุงจ่อยเนี่ยทำพุทราสามรสมากี่ปีแล้วแล้วก็แต่ละปีนี่ขายได้กี่บาทแล้วก็ลุงจ่อยมีวิธีจัดการกับโรคแมลงวันทองยังไงนะครับ ทั้งพวกเพลี้ยไฟลายแดงเพลี้ยแป้งอะไรอย่างนี้นะครับลุงเขามีบริหารจัดการยังไงถึง มีพุทราได้ขายแล้วก็ไปขายที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมา คุยกับลุงจ่อยนะครับที่ บุรีรัมย์นะครับอยู่ใกล้ๆสวนลุงล้านเองนะครับซึ่งลุงจ่อยปลูกพุทราสามรสเป็นหลักนะครับเพื่อนๆครับไอ้พุทราสามรสนี่มัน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 มีรสชาติยังไงบ้างครับ
มันมี เปรี้ยวหวาน ฝาดนิดๆอ่า
หวานนิดๆนะครับเขาถึงเรียกพุทราสามรสประมาณกี่ลูกโลครับลุง
พุทราสามรส ถ้าลูกใหญ่ประมาณสามสิบหกลูก
สามสิบหกลูก
อืมลูกเล็กก็สี่สิบกว่า
โลนึง แล้วที่ลุงขายอยู่นี่เอาไปขายเองหรือว่าส่งพ่อค้าคนกลางครับ
ขายเองด้วยส่งพ่อค้าด้วยครับมีเขามารับก็ส่ง ก็ไป
ประมาณส่งราคาเท่าไหร่ครับ
ส่งส่งสามห้าครับ
แล้วถ้าขายเองนะครับ
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทลุงลุงทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ลุงทำมาสี่ปีแล้วครับ
สี่ปี ปีล่าสุดนี้ได้กี่บาทประมาณกี่บาทครับพอเผยๆให้เพื่อนๆเกษตรกรทราบได้ไหมครับ
อ้าว บอกด้วยนะ
ได้ครับ
<laughs> ได้ประมาณสองอยู่ครับ
สองสองแสนกว่าๆนะครับประมาณนั้นนะครับ
อ่าครับ
หักลบกบหนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณลุงพาไปดูหน่อยครับข้างในครับข้างใน
เข้ามาดูข้างใน มาถ่ายทำดูข้างใน ถ่ายถ่ายถ่ายรูปมันมัน
มีเด็ดมาสักลูกให้ดูไหมครับลูกที่มันแก่แล้ว
สุกเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามันเอาไม่ถึงนะ อ่า อ่า
ครับนี่นี่คือพุทราสามรสนะครับเพื่อนๆนี่ ที่เห็นขายอยู่ข้างทางนะครับครับ แล้วแล้วมัน คุณลุงเนี่ยปลูกมาสี่ปีนี่มันลุงเอาแมลงวันทองยังไงทั้งทั้งที่ไม่ได้กางมุ้งไม่ได้ห่อ
ไม่ได้กลางครับผมก็ฉีด แมลงวันทอง
ยาแมลงวันทอง
ยาแมลงวันทองแล้วก็ฉีดไอ้คุมไข่แค่นั้นครับ
คุมไข่สองตัว
สองตัวครับสองตัว
สองตัวก็ยาแมลงทองมันก็จะเป็นไอ้พวกอะไรไตโคฟอน
ใช่
กับไอ้พวกคุมไข่พวกวอเดอร์
พวกวอเดอร์เออวอเดอร์ของยูนิไลนั่นแหละ
อยู่ในไร่นะครับ
ทุก ก็ มันก็มีบ้างแหละแต่ผมคิดว่าปีนี้ไม่มีนะ ผมดูของผมแล้วไม่มีปีนี้
เราไปตัดตัดลุงเริ่มตัดทำสาวเดือนไหนครับ
สิบสี่กุมภา
สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
หมดหมด หมดไม่หมดก็ตัด
ก็คือหมดไปหมดก็คือเริ่มตัดเลย
ใช่เพราะว่ามันจะมันมันจะช้าแต่ปีนี้ช้าหน่อยแดดไม่ดี
สาว
อืมมันไม่ค่อยออกผลเท่าไหร่
เดือนนี้เดือนไอ สิงหาใช่ไหมลุงเอ้ยกันยานี่วันหนึ่ง
เดือนสิงหาสิ กันยานี่
ตัดกุมภานะครับสิบสี่กุมภาสิงหาเนี่ยคุณลุงเริ่มได้เก็บขายแล้วนะครับ ไปเก็บขายปีหนึ่งก็สองแสนสองแสนกว่าๆนะครับกี่ต้นครับคุณลุงกี่ไร่ครับ
สองร้อยต้น
สองร้อยต้นนะครับสองร้อยต้นก็
อ่า
ตก ร้อยต้นก็แสนหนึ่งนะครับ
อ่า
<laughs> แล้วไอ้ผสมเกสรนี่คุณลุงปลูกพันธุ์อะไรนะครับลูกเขียวๆน่ะ พันธุ์เหรียญทอง
ตัวตัวพันเหรียญทองแต่ทุกวันนี้ ก็ให้จารย์อาคมนะตัดทิ้งเอาแดงอินเดียมาเสียบให้
เอาแดงอินเดียคือคือ
เนี่ย
พันธุ์พันธุ์เหรียญทองมันจะออกลูกไอ้
เขียว
เขียวๆ
อ่า
ไอ้คล้ายๆแป้นๆหน่อยนะครับแต่ว่าคุณลุงบอกว่ามันไม่อร่อย
ใช่ใช่ เออ
มันไม่อร่อยก็สามารถ
เอาแดงอินเดีย
เปลี่ยนเปลี่ยนพันธุ์อื่นเป็นเอาแดงอินเดียนะครับนี่แดงอินเดียนะครับเอามาผสมแทนหรือ หรืออีกพันธุ์หนึ่งก็ผสมได้ถ้าอยากได้ลูกใหญ่หน่อยก็จะเป็นไอ้พุทราเกาหลางพุทราห้าศูนย์ก็ผสมได้
เออ นี่แหละที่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 ทำผสมไปอยู่เนี่ย
นี่นี่เห็นไหมครับ
นี่ ดก
นี่นี่อยู่ใกล้แดงอินเดีย
นี่ใกล้แดงอินเดียมันจะดกมากเลยนี่
มากเลยนะครับ
อืม มันร่วงทิ้งเฉยๆนะนี่ทำไมร่วงมากกว่านี้
ขนาดปลูกเท่าไหร่ครับคุณลุง
สี่คูณสี่คูณสาม
สี่คูณสามนะครับคุณลุงปลูกคูณปลูกสี่คูณสามนะครับ
นี่นี่ก็เอาไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้แหละมาผสมด้วยนี่ มันจะออกลูกมันแถวนี้
นี่พันธุ์อะไรครับ
อันนี้ก็แดงอินเดีย
แดงอินเดียนี่แดงอินเดียเอาลุงพาไปดูแดงอินเดีย
แดงอินเดียแดงอินเดีย
เด็ดมาสักลูก
แดงอินเดียคุณที่ซื้อมาจาก อาจารย์นั่นแหละ
โอ้ลูกใหญ่นะครับนี่
ยังไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่
ยังใหญ่ไม่มาก
<laughs> ยังไม่ใหญ่
นี่ขนาดยังใหญ่ไม่มากเทียบกับสามรสนะครับนี่
ยังไม่ใหญ่ ยังไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่
ไม่แดงแดงช่วงหนาว
ใช่ แดงอินเดีย
แล้วพวกโรคอื่นๆนี่พวกเพลี้ยแป้งพวกอะไรยังไงครับ
ไม่เข้าปีนี้ไม่เข้า
ปีนี้ไม่เข้า
ปีนี้ไม่เข้า
แล้วแต่ปีนะครับ
เออบางปีก็เข้า
ปีก็เข้า
จะมีเพี้ยตัวหนึ่งเข้ามาแทรกคือไก่แจ้
ไก่แจ้
ไก่แจ้ตัวขาวอ่ะ
อ๋อตัวขาวก็มียาพ่นก็ถามร้านขายยาก็ก็มีให้
ใช่ใช่ใช่
คุณลุงก็จะจ้างเขาพ่นยานะครับจ้าง
เนี่ย ดูว่ามันดกไหมเนี่ย
ดกครับโอ้ต้นนี้ดกมาก ต้นนึงเนี่ยน่าจะได้หลายโลนะครับ เก็บก็เอาไม้สอยเอา
ไม้สอยใช่ ท่อ พี วี ซี
เอาสิบสี่แล้วพาเดินไปดูไม้สอยนะครับอยู่ตรงไหน บุกสวนพุทราสามรสนะครับ ตัดทำสาวก็คือตัดตอเนี่ยเพื่อนๆนี่ตัดตอแบบนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาใหม่ตัดสิบสี่กุมภา
ถ้าถ้าไม่ตัด
กันยาเริ่มได้ขายแล้ว
ถ้าไม่ตัดมันมันมันเอาไม่ได้หรอก
ตัดสูงมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆหายาก
แล้วก็รักษายากใช่ไหม
สอยเป็นท่อนิ้วครึ่ง มันจะสอยสอยยังไงลุงอ่ะเอาเอาอะไรใส่ข้างล่างไหม
ก็ ไม่มือเรานี่แหละลองลองเรามาหนักๆเราก็
เอามือลอง ลองสาธิตสักลูก
อ่ามา
สักลูก
มามันก็ต่ำเนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้นะครับ
อันนี้เนาะนี่ วิธีการสอยก็สอยอย่างนี้แหละ
แค่แค่นี้มันก็
แค่นี้มันก็ล่วงใส่แล้ว
หลุดลงมาแล้วนะครับ
อ่า ไม่ยาก
ที่เก็บแล้วตรงหัวหัวหัวไม้ดูหัวไม้ไอหัวไอท่อพีซีเนี่ย
วิธีคิด หัวไม้เราก็ทำเราก็ทำนี่แหละ
ทำให้มันเป็นหยักๆแบบนี้
อ่าถ้าเป็นอย่างอย่างนี้ เก็บมือ
อันนี้ก็อีกกี่วันจะเก็บได้ในลงประมาณนี้
อีกสักสองวัน
อีกสองวันเก็บได้นะครับพวกนี้เนี่ยนะครับ
สองวัน ขณะนี้ก็เก็บแล้วนี่
เก็บได้เรื่อยๆมีเงินทุกวันเลย
เก็บได้เรื่อยๆเพราะว่า ต้นแรกๆมันจะออกมันจะออกไม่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 เสมอเหมือนอยู่นานๆหรอก
นี่คือต้นพุทราสามรสนะครับที่ ที่จะเตรียมส่งนะครับหลังจากที่เราได้ไปเยี่ยมชมสวนลุง จ่อยเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ส่งไปอุบลนะครับพี่ตำรวจเขาสั่งไว้ นะครับสิบสามต้นนะครับนี่สองเข่งนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะไป เอ่อเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เป็นพุทราสามรสเลยนะครับพุทราสามรสนะครับ เอาไป ที่เราไปจิ้มน้ำพริกกินนะครับมันจะมีหวานมีฝาดมีเปรี้ยวนะครับผู้หญิงชอบกินนะครับ ก็ ใครที่ต้องการต้นพันธุ์ก็สั่งได้ที่สวนลุงล้านนะครับแล้วก็จะมี พันธุ์ที่เขาเอาไปผสมเกสรก็จะมี ใช้พุทราแดงอินเดีย แล้วก็พุทราห้าสิบช่วยผสมก็ได้มันจะทำให้สามรสดกนะครับเดี๋ยวตามไปดูฝั่งนี้นะครับเรายังมีเยอะนะครับอ่ะ นี่นะครับตามดูนะครับ โอเคทีนี้นะครับพุทราสามรสที่เตรียมส่งให้เพื่อนๆนะครับใครที่ ต้องการเอาพุทราสามรสไปปลูกนะครับ อ่าตอนนี้มีสามร้อยต้นนะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนี่มีอีกพันกว่าต้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถจองเข้ามาได้นะครับอ่าต้นละหกสิบบาทนะครับต้นละหกสิบบาทไม่รวมค่าส่งนะครับค่าส่งก็ หนึ่งร้อยห้าสิบจะใส่ได้ประมาณหกต้นนะครับแต่ถ้าต้องการแบบจำนวนเป็นร้อยอย่างนี้นะครับก็จะมีแบบบริการส่งแบบเป็นกรงไปรษณีย์นะครับตั้งแต่แปดร้อยจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเพื่อนๆใครที่ต้องการพุทราสามรสก็ฝากสวนลุงล้านเอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับในการสั่งต้นพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์พุทราสามรสแล้วก็ต้นพันธุ์ไอสายพันธุ์สำหรับช่วยผสมเกสรให้พุทราสามรสติดผลดกด้วยนะครับสวัสดีครับ